ตอนนี้ผมได้ตัวเกมมาแล้วนะครับ โลโก้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่เลยนะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition ออกแล้วนะครับ แล้วก็ราคามาแล้วด้วยนะครับ เผยสเปค เผยทุกอย่างเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาซื้อให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำการซื้อนั่นแหละนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ราคาเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาอย่างเป็นทางการเลยนะครับทำไมผมถึงบอกแบบนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดอยู่ในโปรแกรม Rockstar Game Launcher เลยนะครับ ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้เล่นเกม จี ที เอ นั่นแหละนะครับ ถ้าเราซื้อเกม จี ที เอ ต่างๆนะครับ ก็สามารถเล่นในโปรแกรมนี้ได้เลยนะ อืม ก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเรามีภาคเก่าอยู่นะครับ เราจะอัปเกรดเป็นภาคใหม่ได้เลย หรือว่าเขาจะให้ฟรีเลยหรือเปล่านะครับ ตอบตรงนี้เลยว่าต้องซื้อใหม่ แต่มันไม่อัปเกรดให้นะครับ ซื้อใหม่เลยทีเดียวเชียวนะครับ กัดฟันเลยทีเดียวเชียวแหมพันแปดเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวซื้อให้ดูนะ สอนทุกอย่างเลย สอนวิธีซื้อด้วย และโปรแกรมที่ผมเปิดนะ จะเอามาจากไหนนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีไปโหลดแล้วก็ติดตั้งสมัคร ไอ ดี ก็สามารถเปิดได้แบบผมนี่แหละนะ ถ้าจะซื้อนะครับก็กดไปที่ store ตรงนี้แหละนะ นี่กดไปที่ store แล้วก็เลือกไปที่เกมเลยนะ มันก็จะเห็นเลยแหละ เพราะว่าเกมในนี้นะครับ มันมีแค่นี้เลยนะ นี่เลย มี Max Payne Bully ได้แค่นี้แหละ แล้วก็เกม จี ที เอ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ลดราคาอยู่ใน Steam นะครับ สามร้อย นะ อย่าเพิ่งซื้อในโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่า เก้าร้อย เลยนะ อืม เดี๋ยวจะแนะนำทุกอย่างเลยแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อนนะ อันนี้ราคาเนาะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ ไม่แน่ใจว่ารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังนะครับ โอ้ยพูดช้าเลยทีเดียวผมเนี่ย แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อไอ้เกมตัวนี้นะครับ ผ่านโปรแกรมนี้นะครับ ก่อนวันที่ ห้า July นะ ก็คือ ห้า มกราเนาะ อืม เราจะได้ส่วนลด สิบ เหรียญเหรอ หมายความว่าไงนะ ในการซื้อครั้งต่อไปหรือเปล่านะ อืม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า แล้วก็จะมีภาพต่างๆออกมาแบบนี้นะครับ และสเปคนะครับ ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นต่ำนะ ต้องเป็น ไอ ห้า สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ หกสามศูนย์ศูนย์ นะส่วนการ์ดจอใช้ เจ็ดหกศูนย์ ก็เล่นได้แล้วนะครับ เนี่ย พื้นที่ของเกมนะที่ต้องการนะครับ สี่สิบห้า จิกเท่านั้นนะครับ สามภาคนะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวอันนี้นะครับ น่าจะยังพิมพ์ผิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่า การ์ดจอนะ มาดูการ์ดจอเลย เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับขึ้นไปเนาะนี่ถ้าใครใช้สูงกว่านี้ก็เล่นได้สบายนะปรับสุดปรับสุดนี่แล้วก็ตัวเกมนะครับรองรับภาษาจีนด้วยนะครับสุดยอดไปเลยนะเราเป็นคนไทยน่าจะแปลไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับแหมเศร้าใจมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับและก่อนที่จะซื้อให้ดูนะครับหลายคนเนาะก็ไม่อยากจะซื้อผ่านโปรแกรมนี้ใช่ปะนี่ Rockstar Game Launcher นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรง Steam นะครับผมไปเช็คดูแล้วแหละนะครับก็คือใน Steam ตอนนี้ยังไม่มีขายนะไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าตอนนี้มีแค่ จี ที เอ ห้า เท่านั้นนะครับแล้วก็ จี ที เอ ห้า ลดราคาเหลืออยู่ที่ สามสี่เจ็ด นะครับนี่เป็นแพ็ค Premium Edition ด้วยนะครับมันก็คือภาคพิเศษนั่นเองนะครับก็คือ Premium Edition หลายคนอาจจะถามนะครับว่ามันต่างจาก จี ที เอ ห้า เพียวๆยังไงนะครับถ้ามันมีพรีเมียมด้วยนะครับก็คือถ้าเราเล่นโหมดออนไลน์นะครับเราก็จะได้รับตังไปหนึ่งล้านนั่นเองนะนี่ประมาณนั้นแหละก็คือเราเข้าเกมนะเราก็จะได้รับตังค์หนึ่งล้านในเกมออนไลน์นะเพื่อที่จะไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามีแค่แพ็คตัวนี้อย่างเดียวนะครับซื้อเกม จี ที เอ ห้า อย่างเดียวเราก็จะเข้าไปในโหมดออนไลน์แบบเพียวๆแบบไม่มีอะไรเลยนะอะไรประมาณนั้นแหละนะครับข้อแตกต่างมันมีแค่นี้เลยและถ้าเป็นอ่า Epic นะเออก็ยังไม่มีนะครับผมก็ search ดูแล้วแหละนะครับนี่ Google Play Store มี God of War ด้วยนะครับเมื่อกี้เกมมาใหม่เนาะ อ่ะยังไม่มีนะครับแต่ราคาก็ลดเหลือเหลืออยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองบาทนะนี่เกมนี้นะผมก็มีทุกแพลตฟอร์มเลยทีเดียวเชียวนะครับเกม จี ที เอ ห้า เนี่ยนี่ตรงนี้ก็มีนะนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามากดซื้อกันเลยครับนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวิธีการซื้อง่ายๆนะครับเราต้องผูกบัตรเครดิตด้วยนะครับนี่ไงสามารถใช้ได้นะครับทั้ง Mastercard นะครับหรือว่าจะเป็น True Money Wallet ก็ได้นะครับ PayPal Line True Money Lotus ไปซื้อที่ไปรษณีย์ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาซื้อผ่าน True Money Wallet แล้วกันนะนี่เลยกดเข้าไปเลยนะครับจังหวะนี้นี่ซื้อให้ดูสดๆเลยนะครับและมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับผมก็เพิ่งเห็นกับทุกคนนี่แหละนะครับ <laughs> และเราก็ใส่หมายเลขมือถือของเราเข้าไปเลยนะครับที่ผูกกับ True Money Wallet นั่นเองเนาะและเราก็กดดำเนินการต่อนะครับนี่เลยมันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับไปหาโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับนี่เพื่อจะถามเรานะครับว่ารหัส โอ ที พี นั่นมันคืออะไรนั่นเองนะครับเพื่อที่จะดูดเงินเราไปนะพระเจ้าช่วยอ่ะโอเคครับตอนนี้ผมซื้อเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ บี เอส ของผมนะครับมันใจดีมากนะครับก็คือตอนนี้ผมกรอกรหัสต่างๆเมื่อกี้นะครับมันก็ปิดการอัดให้ผมเลยนะเออมันก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือแล้วก็แค่ โอ ที พี ใส่รหัสของเราเข้าไปนั่นแหละนะมันก็จะซื้อให้เราเลยนะครับนี่เลยตอนนี้ผมได้ตัวเกมมาแล้วนะครับโลโก้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่เลยนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับพวกที่ไปหาภาพหลุดมาต่างๆนะครับโลโก้ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะนี่ไงเป็นสีแดงนะครับอืมถ้าใครเคยดูนะใช่เลยมันถูกต้องนะครับแต่หลายคนน่าจะสงสัยนะเอ้า ทำไมยังกดเข้าเล่นไม่ได้ เดี๋ยวผมมีคำตอบนะ นี่มีคำตอบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่ store อีกครั้งหนึ่งนี่กดไปที่ store ราคายังขึ้นอยู่นะ กดเข้าไป ถ้าใครซื้อแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า go to the game เดี๋ยวกดดูเลยแล้วกันนะครับ นี่แหละกดตกใจว่าเล่นได้แล้ว แต่ว่ามันยังเล่นไม่ได้นะครับ เหตุผลเพราะว่านี่เลย เขาประกาศแล้วเขาประกาศแล้ว หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ผ่านเพจเกม จี ที เอ San นะครับ อ่า เพจนี้มีคนตาม เก้า ล้านนะครับ น่าจะของแท้เนาะ มีเครื่องหมายถูกด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกนี่ไปอัดมันได้นะครับ เพจนี้นะครับ เขาบอกว่านี่เลยบรรทัดสุดท้ายนะครับ pre-order คุณพระช่วยก็คือให้เราซื้อมาก่อนนั่นเองนะครับเออสำหรับใครที่อยากจะได้มาติดตัวไว้ก่อนเนาะ นี่ไงเขาก็จะบอกกราฟิกมาประมาณนี้นะ หรือว่าใครที่ดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นเนาะว่าภาพสวยสุดยอดมากเลยนะ อืม ก็เป็นภาพแนว Fortnite เนาะ ส่วนวันเปิดตัวเกมนะครับ ก็สามารถเปิดดูในเว็บ Rockstar ได้เลยนะครับ เขาบอกว่าจะมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็คือเดือนหน้านี่แหละนะครับ เราจะได้เล่นแล้วนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะ ฝากทุกคนไว้หน่อยแล้วกันนะว่าให้ซื้อของแท้กันหน่อยแล้วกันนะ อืม เพื่อจะได้สนับสนุนวงการเกมต่อไปนะ พูดผิดพูดถูกแล้วตอนนี้นะ อ่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวเกมมาเดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม เนี่ย ตอนนี้เอ่อยอดเงินของผมเนี่ยเหลือไม่ถึงร้อยแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม